ตลาดนัด บ้านปากแซง ตลาดเช้าวันพุธบ้านปากแซง
เราขายถูก
โอ้ขึ้นมาใหม่เลยขึ้นมาแต่อันของเลยนะ โลละโลเท่าใดก่อนคุณว่า
โอ้ย
โอ้
โลหลายแบก
ยุมแล้วตานี่
บ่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 
ใส่เลยเจ้าของตานี่เลยบ่ <laughs> โอ้ยเนาะเอาของบ่ได้นำหมู่ดอกยุมบ่เป็นแนวนี้
ให้เขาจะเอาโลดให้เขาจะเอาโลด โอ้ย
เออ ยุมเอายุมเอา
ได้กิโลนึงก็เอามันบ่ได้ที่มือเขาเจ้าสองน้ำเขาเจ้าบ่ได้
ได้แล้วบ่ได้ โอ้ ยมือบ่ถึงเว้ย
พอแล้วยังมาบ่ได้ครึ่งนึงก็เอา
โอ้ย บ่ได้นำเขาดอกกันแนวนี้ยุมคัก โอ้คักเด้ เห็ดปวก อืม
ดอกบานคงจะบาท ถุงละร้อยสาว
มีแต่เห็ดปวกอะหยะตัวนี้
ตัวนี้เครื่องโลนะ
เห็ดปวก
เออในป่าถุงละโล
บ่ถุงจักร้อย
สองร้อย
สองร้อย เห็ดปวกโอ้
ร้อยห้าสิบบ่ได้ อุ้ยบ่ได้ได้แล้วเนาะ ได้อยู่มันบ้านเฮาก็ออกหลาย
เออ หมู่สิเลือกเอา <laughs> สิเก็บใส่กระตาเมื่อล่ะ <laughs>
เสียบก็เอาถุงนึง
โอ้ยบ่ได้
สองร้อย
มามา
ถุงละสองร้อยพี่น้อง เห็ดปวกใหม่ๆเลย อืม
จังได๋นี่แม่เฒ่า
อืม
สองร้อย รุดนะ รุดรุดพระเจ้าแม่เฒ่าใจเออ
โอ้ยอันอันนี้ก็สองร้อยบ่นี่
สองร้อยเอาโลดแล้วคู่นี่แหละถุงละโลถุงละโลเออ
สองร้อยสองร้อย บ่พอพ่อใหญ่ถูกเลย
ถุงละโล
เอาละมา
โลละสองร้อย
บ่อยากที่ถูกพอบ่ได้
นาง
สองโลครึ่งตัวนี้ห้าร้อยเออห้าร้อย
โอ้อร่อยเจ็ดสิบบาทแพงเลย
เออห้าร้อย
อืม
ยันบานถูกว่า ถึงจะได้ทันบานค่ะ
เห็ดปวกใหม่ๆ
ถุงละโลนั่งสองร้อย
บอกไปตัวละก็สองร้อยบอกไปหลายสิ
เอาที่นี่ถุงละร้อยนี่นี่นี่
แม่นบ่นางแม่จ่ายแล้วเลยนะ
เพื่อยัง
ร้อยห้าสิบ
โอ้
โตจะเฮ็ดหยังโต แม่มาเบิ่งเอาเฮ็ด บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ข้อยก็ซื้อเห็ดหลายเลย เท่าใดหันจง
ถุงละร้อย
ร้อย สองร้อยเพิ่นว่า
อือฮึ
โตได้สองร้อยนี่บ่
อืม
เออถุงละโล
เท่านั้นเดี๋ยวโตอีหยังเอาอย่าคนละ
นี่บ่หกร้อยห้าสิบโอ้
บ่อันเดียวกันเจ้าเดียวกันของข่อย
บานแน่
ถุงละร้อยตัวนี้ร้อยห้าสิบ งามเฮ็ด
อายาย
ขอบคุณ
อันนี้ล่ะ
สองร้อย
อันนี้ถุงหนึ่ง
โลหนึ่ง
นั่นแหละขี้คร้านล้างเด้คันแนวนี้ <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะ
เอาไปเลยมันจะ เอาร้อยห้าสิบเอาตัวนี้แหละ ไปล้างตู้ไว้
อืมอืม
แม่
คักเว้ย
อืมบ่ทันได้สั่งสอง
อือฮึ
อยากจะบอกเห็ดปวกโลสองร้อยสองร้อย
บรรยากาศตลาดนัด เช้าวันพุธ ตลาดนัดบ้านปากแซง อำเภอนาตาลจังหวัดอุบล บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว บ้านปากแซง หน้าด่านพอนเอ้าหน้าด่านอัน นี่ละหน้าด่านถาวรบ้านปากแซง เป็นด่านถาวรบ่แม่นด่านผ่อนปรน
อันนี้อีหยังตัวบาทอันนี้
อืม เห็ดเพาะบ่นี่
เฮ็ดเพาะจังว่ากินเลยวะ
มัน มันอ่อน
เพิ่นว่าถุงละร้อยเพิ่นว่า
ถุงละร้อยบ่นี่ มันอ่อนอยู่บ่ล่ะหึ
ข้อยย้านแต่มันบ่อ่อนนั่นแหละ
อืม เนี่ย
คันอ่อนน่ะบ่สิมันจักมันอันนี้จักบาทอันนี้
เออเห็ด
อันนี้โลสองร้อยห้าสิบ
อืมอันนี้เขาซื้อนำเขาโลร้อยห้า
เห็ดปวก
ขายบ่ได้ ซื้อมากก็สองร้อย
บ่
โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
นี่เด้เด้ของข่อยหันเต็มที่เลย
โอ้นี่บ่
เออนี่โลร้อยห้าสิบนี่
โอ้นี่ก็แม่นของเจ้าเบิดบ่นี่ซื้อมา
แม่นข่อยซื้อมา
บู๊ยตัวนี้คืองามแท้
อันนี้โลสองร้อยตัวนั้นน่ะ
สองร้อยก็พอซื้อแล้วคันงามๆแนวนี้ ตัวนั้นมันบ่ไหวแล้วมันอั่นบานขี้คร้านล้าง
เออบ่ก็บ่ยากดอกไปแล้วก็เราต้มน้ำร้อนแล้วก็
อืม
เอาลงในน้ำร้อนหั้นมันก็บ่เสีย
บ่โอ
เออสิ้เฮ็ดไปให้ลูกอยู่
เออๆๆ
ปลาน้ำโค้งเอาเลยนี่
ปลาน้ำโขง
ใหม่ๆแล้วนี่ขายวันเสาร์หมดแล้วเด้
อืม
วันจันทร์ก็ไปขายจนสะอาด
บ่ อุ้ยอันนี้เนาะ
ห้าสิบบาทเฮ็ดปัว
ห้าสิบบาทเนี่ย
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบบาทพี่น้อง เออเห็ดปวกหลายเด้มื้อนี้
แม่น
อืมเห็ดออกหลายจังวะ ป๊าดอันนี้ก็ปลาน้ำโขงแต่จักปลาหยังแหน่ดอกปลา
ปลาโขงปลาโข ง แม่น
ปลาเอตูปลากดปลาเคิงไปซั้นล่ะเนาะ
อืม แม่นปลากูด
บ่ค่อยรู้ชื่อปลาปานใด
ปลากูดหมอปลากูดดำเพิ่นว่านี่นี่ปลาเพียนี่ปลาอีตุนี่
โอ้ ปลาอีตู
แม่น
โอ้กิโลหนึ่งบ่ได้โลกว่านี่
บ่บ่ถึงบ่ถึงนี่
บ่ จักบาทโลหนึ่ง
นี่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งบาท
แม่น
โอ้เนาะเอาเพนหยังกินเนาะ
อันนี้ปลากูดหมอนี่
ปลาปลากดหม้อโลจักบาท จักบาทนี่
สองร้อย
สองร้อย
บ่อันนี้บ่ถึงอันนี้นี่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบโอ้ ปลาโขง อันนี้
ปลาเกต
อืมปลาเก็ดจักปลาหยังบ่รู้จักชื่อปลา
ถุงละหกสิบบาทป้าปาก
นี่บ่
แม่นป้าปากป้าตะเพียนป้าอย่างนี้แหละนี่ป้ามาง
บ่
เออ
ปลาปากบ่แนวนี้ ไปปิ้งเนาะ
เออปิ้งมันแซ่บ
จักบาทจักบาทนี่
หกสิบบาท
หกสิบบาทบ่ ผักบุ้งผักอิหยังนี่ โอ้
นี่แน่นั่นบ่สี่สิบบาท
โอ้ยเพิ่นนึ่งสุกแล้วตัวนี้
ลงสุกแล้ว
โอ้เฮ็ดเห็ดเพาะหนังบ่
นี่พักวงหักไปตำ
โอ้เห็ดเพาะฝ้าย
บ่ได้เอาหาก
ถุง ถุงจักบาทอันนี้
ห้าสิบบาท
ถุงห้าสิบบาท
โอ้ยมันแก่จัง
อาแต่ว่าได้จังไดเนาะเห็ดปวกคือมาหลายแท้เด้มื้อนี้
ใจได้เองนั่นค่าแต่แต่อันนั้น
เนาะเนาะ
ยังโต
เห็ดปวกหยังแนวนี่คือเป็นดอกน้อยๆเห็ดปวกปี
ปี
อ่าคือคอยบายมันกู <laughs> มันหวาน
ขายยังบ่ได้
จักบาท
หน้าบ่ลาย
บ่ เพิ่นเฮ็ดถุงจักบาทถุงละร้อยบ่ ถุงละร้อยโอ้ มื้อนี้เห็ดปวกหลาย อืม
มันก็เลยแก่ค่าแต่ดำหน้า
อืมจึงว่าคอยบายอ่ะ
มันบานเนาะจะเก็บบาน
คอยอันคอยบ่ได้ลบเอา
ผักนางอ่างหญ้า
แล้วก็เว้นมาเขาก็ไปหา
เด้อนี่เด้อนี่เลย ลอยมาแจกอยู่อันเฮ็ดอิหยังก่อนนี่ เห็ดปลวก เจ้านี่เฮงอันนั้นดอกตุ้มๆจักบาทละแม่ถุงนี่
ถุงละสองร้อยค่ะ
ถุงละสองร้อย โอ้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ เห็ดปลวกหลายขนาดเลยครับวันนี้ตลาด บ้านปากแซง หน้าด่านปากแซง ผักนางอ่างหญ้า อะยะเลย มะแตง ถุงละยี่สิบบาท อืม
ได้บอกเฮามัน
โอ้กุ้ง กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น ถุงละยี่สิบบาทบ่ครับ ถุงละยี่สิบเนี่ย อันนี้ยังได้อันอันนี้มานำเขาอยู่เนาะ เฮ็ด ถุงห้าสิบบ่นี่โอ้ยหลายคักมื้อนี้ พุ่นกำลังมากับสนั่นเลยเฮ็ด เห็ดปวกฝั่งลาวกำลังมา เห็ดปวกบ้านปากแซงก็โลละสองร้อย สองร้อยห้าสิบก็แล้วแต่คันอันนั้นเพิ่น ป๊าดหมกแตงก็อันนี้ เก็บใหม่ๆบ่นี่ แตงสวน อืมบักหมี่ บักหมี่น้ำใหญ่
ดมยังบ่ดมดม
บักทุเรียน
ว้าย มากินเดี๋ยวนี้มันสิกินเดี๋ยวไหนปลาหมึก
<laughs> หมากพริก
มันนั่นเฮ็ดขึ้นมาหลายมันขึ้นนานคล้าย
ถุงบักใหญ่ถุงละถุงละจักบาทสิบบาทหรือยี่สิบนี่
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบบาทเนาะ
ก็มีสิบบาท
โอ้สิบบาทเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่เด้อพี่น้อง อันแนวนี้แหละคันซื้อแล้วกินได้เลยบัก
กินได้เลยค่ะข้าวโพดต้มเลยกินได้เลยจ้า
สาลี่ บักสาลี่ข้าวโพดต้ม
เก้าบาทมันบักไงเลย
อืมมันบักใหญ่ซาวบาทมักอันข้าวโพดอันหวานบ่หรือข้าวโพด
ข้าวเหนียว ก็มีเลยค่ะไข่เป็ดก็มี
ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่
น้ำมันขายหมดตัวแนวมื้อนี้
เออ
นี่ต้องมีพันซอยกันนะมื้อนี้
อันแนวซื้อง่ายกินง่ายอันแบบว่าอันนั้นราคาบ่แพงก็แม่นเห็ดอันนี้ล่ะเห็ดฟาง
แปดสิบแล้วมื้อนี้
เห็ดฟางเฮาถาดละห้าสิบบาทบ่นี่
สี่สิบละค่ะ
สี่สิบนั่น โอ
ขาย
้
ขายแข่งเห็ดป่าบ่
ขายแข่งเห็ดป่าซั่นเห็ดป่าโลละสองร้อย นี่เห็ด
เห็ดเฟืองโลละแปดสิบค่ะมื้อนี้
เห็ด เอออันแนวกินง่ายๆบ่แพง เห็ดฟางอันนี้ก็สี่สิบคือกันเนาะนี่เนาะเห็ดขอนนี่
สิบคือการจานเล็กยี่สิบบาทจ้า
อืม
นั่งมึงนั่งเผาให้ยังค่ะมึงคือบอก
โลเจ็ดอะไรแต่โลหก
โลหากระบอกยังสิว่ามาหกว่าเจ็ดอยู่เฮ้ย
เอามันโลเจ็ด หักออกเหลือโลหก
เขาก็บ่เอาดอกก็ได้ เอื่อยนี่ก็ได้ รถนายเบิ้ง ยังอีกแหละ
อืม
อู้เขาไปตีบักแตงนะฮักฮักแท้ เอาเอา เอาพระข้างหลัง ฮะเอาเอาบ่นี่บ่ พ่อบ่ซ้ำ พอ ซื้อไว้ให้น้อง โอ้ก็ว่าโลหาก็ยังว่าขาย เอาเอาโลหากินก็เอาเอา บ่มีนะว่า
อืม
ตัวนี้ก็งามงาม บ่ตัวนี้หอมตัวนี้หอมกว่าตัวนี้
หมักลำไย
ลำไยจ้า
เออ โลจักบาทเนี่ย
โลละสี่สิบพ่อหาไรจ้า
โลโลละสี่สิบบาทหมักลำไย
มันเป็นลำไยไง
ลำไยอีดอนี่เนาะ โลละสี่สิบบาท นี่บ่โลหนึ่งบ่นี่
จ้า
โอ้เพิ่นสั่งเป็นถุงโอ้ <laughs>
โอ้ยคนนี้มาสิตาย
อืม นักเรียนน้อย โอ้เป็นตาแพงแท้เด้อลูก โอ้
คือก็ไปหากันไปละ
มื้อนี้มาเฮ็ดหลายแท้เนาะ เฮ็ดหลายมาอันนั้นแต่ทางพู้นเนาะ
แหนมบ่ค่ะซื้อให้แน่ค่ะ
ถุงละห้าสิบเดี๋ยวที่เป็นบ้านมันจะหน่อย
ฮะถุงเท่าใดเกาะ ห้าสิบ
เห็ดถุงหา ดีออเถอะหนึ่ง
โอ้
ไปขายกับไปขายไปหากับเมื่อย
อืม
อันนั้นนะ
เห็ดเผาะเจ้าเด้ โอ้อ่อนอยู่บ่ล่ะนี่
หัวคือสิมีโทษ
เบิดบ่มีธรรมดา
<chuckles>
ข่อยเขาเจ้าให้ข่อยก็ไปลอยบางหันหนึงแม่เอ้ย
อืม
เบิ่ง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 
อืม
ที่คือเฮ็ดเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดไทยคือเฮ็ดลาว
ซาบาทเด้อพี่น้องเฮ็ดพอก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แหนมแซ่บแหนมหมู มาพ้อแหนมแซ่บแล้ว
แหนมหมูมาจากสองคอนนะคะพรุ่งนี้ต่อสองคอนค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
อืม
พี่น้องอยากได้แบบใดครับ เดินตรงเข้ามาตามกระแสเสียง มาจุนุ่มจุละสิบบาท จุละยี่สิบบาทก็มีครับ ขวดนมนี่ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
อันนี้ก็เห็ดปวกโอ้หลายคักมื้อ
มาได้ ปลามาไผ
อืม
บอกจะบอกที่ดาเอาบอกบอกที่ดา
อืมบริการรับส่งมาตั้งแต่พู้นล่ะคิวรถทัวร์พี่น้องเราก็มาแต่ทางฝั่งพู้นจะไปไทยจากไทยจะกลับลาวครับมาขึ้นด่านนี่ครับทำหนังสือผ่านแดนหน้าด่านปากแซงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจขึ้นมาเพิ่นก็ตรวจครับ
คืออย่าง
โอ้ขึ้นมาใหม่ๆเลยขึ้นมาแต่อั่นโขงเลยน่ะโลละโลเท่าใดก่อนเพิ่นว่า
ที่จะมาหลอดหาซิไปถาม
โอ้ร้อยห้าสิบขึ้นนะไปขึ้นเบิ่งก่อนเพิ่นขึ้นมาจากโขงใหม่ๆเลยครับเห็ดปลวกมาแต่ฝั่งลาวโลร้อยห้าสิบโอ้ยุ่มเลยแม่ค้ายุ่มเลย
ขายไปเลยตัวนี้
โลละร้อยห้าสิบว่าซั่น
แนมแนมเจ้าคือบ่เทลงมันจังบ่แตก โอ้ย
โอ้
โลหลายแท้คน
ยุ่มแล้วตอนนี้
บ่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 
ไสล่ะเจ้าของตอนนี้เลยบ่ <chuckles>
ให้เขาจะเอาโลดให้เขาจะเอาโลด
โอ้ยเนาะเอาของบ่ได้นำหมู่ดอกยุ่มบ่เป็นแนวนี้เออยุ่มเอายุ่มเอา
ได้กิโลหนึ่งก็เอา มันบ่ได้ที่มือเขาเจ้าสองน้ำเขาเจ้าบ่ได้
ได้แล้วบ่ได้ โอ้ ยมือบ่ถึงเว้ย
พอแล้วยังมาบ่ได้คงหนึ่งก็เอา
โอ้ยบ่ได้นำเขาดอกคันแนวนี้ยุ่มคักโอ้คักเด้
โอ้ย
โอ้ยมันเบิดแล้วบ่ไปเบิ่ง
ได้ของฉีดก็เอาตัวมวน
โอ้ยเบิดซ้ำเบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ยบ่ทันดอกจกบ่ทันหมู่โอ้ซุ่มแซวกันหยุมกันแล้วตอนนี้ <chuckles> โอ้ หยุมเห็ดการพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาน้ำหมู่บ่ได้จ้ำ เบิดก่อนแล้ว
เออผักอย่าไปเอา
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิดแล้วเบิดแล้ว หยุมบ่ทันเขา พุ่นน่ะยายนั้นเลยหยุมได้บักหลายหนึ่ง มันก็พอเอาแล้วร้อยห้าสิบบักหลาย เบิดแล้ว
เบิด
เกลี้ยงตับโอ้ยใครอยู่ยังหยุมได้นำเขา
บ่เรายุบให้ได้จะว่าเขาจะก็บ่ได้
บ่ โอ้ยบ่ทันเขาจำทางนี้ก็ได้
เฮ็ดจังได๋เว้าร้อยห้าสิบสองร้อยอยู่
นี่สองร้อย
นี่บ่นะห้าสิบแล้วว่า
โอ้
เฮ็ดบ้านเลย
เอา
บ้านเลย
มันกระบาลพอเอาอยู่บานแข็งอยู่บนราชบานอืม โอ้ยังหยุมได้น้ำหมู่อยู่นะพ่อเจ้าโอ้นะ
มีผู้เอาตอนนี้
บ่ โอ้
เอาก็ซื้อก็ซื้อเพิ่นพัน
เช้าบ่ถึง บ่ทันหมู่จ้ำ
บ่ถึงเขาไม่ไปซื้อ เขาบ่ซื้อได้ร้อยห้าสิบก็บ่ซื้อเลยร้อยนึงก็ยังบ่ซื้อเลย
อืม
คนสิถามเราว่าเดี๋ยวคุณถาม
สั่งเลย
เจ้าเบิ่งนี่เฮ็ดหน่อย
เอาผู้สิเอาของลงกันบ่ได้ลงเลยพักกันหยุมเห็ดอยู่ เห็ดขึ้นมาแต่ทายใหม่โอ้ย ว่าสิหยุมน้ำเขาหยุมบ่ทันจำ เบิดนี่ป่าพี่น้องเอ้ย
ของไผ
มาพ่อพ่อใหญ่เสือสายอยู่นี่ล่ะ หยุมท่านเขาอยู่บ่เฮ็ดน่ะ บ่ได้หยุมเขาบ่ ว่าสิเอาจักอันกิโลบ่ได้จำ อุตส่าห์แล่นน้ำก้น
ขายโลละมันได้
ร้อยห้าสิบ
ขายว่าเราบอก
เฮ็ดมันบานอยู่แต่มันบานแข็งนะมันเก็บใหม่ๆอ่ะเก็บแล้วก็มาได้เนี่ย เท่าไหร่ก็เพิ่นว่าร้อยสี่สิบ
หาสิ
ร้อยห้าสิบ
มันกับเออตัวนี้นี่นะนี่นี่ตัวมันหมุนเนาะนะบ่าวเนาะเห็นมากะดี
เออ
แล้วหุบไห้กันจังซี่ของบ่ตอพ่อบาทดอก
ใช่อยู่ก็ยังได้เขาแล่นน้ำก้นมาแต่พุ่น มามีแต่ผู้หญิงหยุมเลยบ่กล้าเข้าไปแทรก
จกน้ำหมูจะว่าแล้วจกไห้
เออเอาเอา ร้อยห้าสิบเพิ่นขายมาเฮ็ดเก็บใหม่ๆแข็งๆเลย
ผู้รับไปขายต่อนี่นะ
เมาเบิด
ร้อยหนึ่ง
เฮ็ดหมูบ่เอา
ร้อยหนึ่ง
ด้วยเนี่ยเท่าไหร่
หกสิบบาท
ฮะ
หกสิบ
โอ้
ห้าสิบบาท
กี่ครับไปเรื่อย
เอ๊ะครับ
จะบาทก็
ห้าสิบบาท
เฮ็ดยังล่ะนี่ บ่ยัง บ่หนังเบิดนี่เฮ็ดบ่ฝ่าย
บ้าบ่แม่นของไอ้ต้อมได้เฮ็ดพอหนังเบิด
เห็ดพอนางเบิดยังว่าเห็ดพอไฟ
แต่ว่ามันจะแก่แน่อยู่นะ
ห้าสิบบาทว่าซั่น
ขายน่ะ
บ่มีแล้วแต่เพิ่นมาตลาดนะ
เออคันมีเข้ามาแต่เช้า
อืม คันมีเพิ่นก็หอบกระสอบกระต้าขึ้นมาแต่บ่แม่นบ่มีดอกเรือลำนี้
มาลำหนึ่ง
ลำใหม่มาอีกบ่
บ่ต้องไปหาไก่หาเห็ดหาอยู่ทางปากแจ้งหาเห็ด
โอ้คุณน่ะ
ค่ะโอ้ย
พากันมาหาเห็ดนั่นที่หลังเด้อ คุณ
ขายต่อสองร้อยไว้จังสิขายต่อโลสองร้อย
อืมไปไปได้จุ่มใหญ่บักใหญ่เลยน่ะ
แม่นค่ะ
ดอนไหน ดอนหนาดานปากแซง ตลาดนัดปากแซงคุณน่ะโอ้คุณน่ะได้ บักลายหนึ่ง ดอนใหญ่ได้อยู่นี่ ดอนปากแซงดอนบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นขึ้นมาแต่ทั้งฟังบนพี่น้องโลละร้อยห้าสิบเฮ็ดปวก เฮ็ดพอกะตึกๆเอ้ย ห้าสิบบาทกับบักหลาย ได้อะไรจ้าขายยังเนี่ย
เฮ็ดมาขายพี่น้อง
โอ้ มาลัดเฮ็ดกับคือสิบ่ทันมีมาอีกละ
ที่บ้านอะไร
บ่เพิ่นขายโลจักบาท
จุ่มๆร้อยซ่า
ร้อยเศร้า ก็พวกเพิ่นมาขายนี่ร้อยห้าสิบ สองร้อยเนาะ อืม
เป็นบ้านมันก็ประมาณสี่สิบบาท
โอ้ ตอนนี้ เฮ็ดออกหลายเนาะ
เฮ็ดออกหลายสิ
มาช่วยบ่ได้น้ำหมูเฮ็ดก็ได้
ที่เจ้าน้ำผาเนาะ
อืม
ไปละคนมานั่งขาเฮ็ดนำกันหลงหันค่ะ
เนาะ หึ
ใช้ละพากัน
อ้าว มานำกันหากันล่ะตอนนี้ โอ้มัน ส่งเห็ดให้กันบ่
บ่
โอ
ข่อย้หาเลาะซื้อเฮ็ด
อื้อ หาเลาะซื้อเห็ด เฮ็ดหลายขนาดนี้เนี่ยได้อิหยังขึ้นหลายแนวโอ้มาแต่ทางไทยพุ่นบ่
แม่น
โอ้สิเมื่อบ้านพุ่น บ้านใดล่ะแม่
โพนแพงบ้านด่าน
โพนแพงบ้านด่านอืม บ่จักคือกัน <laughs> ว่าบ่แม่นคนทางพุ่น
บ่เคยไปเนาะ
บ่
เออ
เออ ไปจังได๋ไปเฮ็ดงานบ่หรือจังได๋ไปเยี่ยมลูกหลาน
ไปเยี่ยมลูก
โอ้ ไปก็ได้ของฝากของฝังมาเนาะ ก็สิเมื่อพุ่นละทั้งฝั่งพุ่นพี่น้อง มาเพิ่นก็รอทำหนังสือผ่านด่านผ่านกันเมื่อวาน
มาหาไผพูด
ยายหาบยังน้อยเนาะ
เจ้าเอ้ย
โอ้จนได้หาบเลย
เออ เห็นว่า
พากันได้เฮ็ดคนละอันโลสองโล เฮ็ดมื้อนี้ถือครับพี่น้อง โลละร้อยห้าสิบ สองร้อย โอ้คนนี้เขาได้จุ่มบักใหญ่เลย เขาดอนใดหม่องใดเนาะคือได้หลายแท้ โลจักบาทแม่ของ ร้อยห้าสิบบ่
มันขายสองร้อยมันมาเอาจาก
โอ้
แล้วแต่ นี่หันลูกละร้อยตัวนี้จะว่าเพื่อพอซื้อเมื่อวานมันจู
แต่เพิ่นก็ขายอย่างไว้สองร้อยแต่ว่าอันก็ ไม่ไม่หันโลละร้อยห้าสิบมีแต่ดอกงามๆ อันนี้ ก็คันลุ่มนะเพราะว่าลุ่มเฮ็ดบ่แม่นโอ้ลุ่มหมักแตง ร้านขายกุ้งขายหมักแตงหมด ยังอยู่บ่ ว่าแต่ขายเบิดนี้ป่า ว่าเอามาอันหนึ่ง
อันเดียวบอก
อันเดียวนั่นแหละกินผู้เดียวเนาะ
ไปสร้างเบิ่งหลุมทุกน่ะหลุมหาวัดน่ะหลุมหากินแม่นี่นะ
ตรงเข้ามาตามกระแสเสียงครับ
สองบาท
แต่ห้าบาท
อึ่งแห้ง
ยี่สิบบาท
แห้งพร้อม
อึ่งแห้งไม่จักบาทพอ
ไม้สี่สิบบาท
อึ่งแห้งสี่สิบบักพริกก็บักพริกสิบบาทห้าบาท
ผิดหวังแน่นอนครับราคาถูกๆตรงเข้ามาตาม
เนาะมันคือสีครึมๆตอนนี้มันพ้นสิมาลายล่ะบ่
สินค้าเฮานำมาจากโรงงานเลยพี่น้องซาหมดอดสิเสียใจ ตรงราคาถูกถูกนำมาลดให้พี่ให้น้อง ฟ้าวตรงเข้ามาครับฟ้าวตรงเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ได้ปลาอย่างเนาะ <laughs> ลูกปลาพันปลา เพิ่นไปเข้าดอนใด
เขายังได้ดอกเนาะ
โอ้ต้นดอกตัวนี้งามๆเลย
มันโลสองต้นมันสองกิโลห้าร้อย
เออ
เพิ่นขายสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
เพิ่นขายสองร้อยห้าสิบเฮ็ดจูมันซุ่มนี่เพิ่นก็ขายร้อยห้าสิบ
เฮ็ดจู เออ
ต้นไหนบ่ทุ่งร้อยห้าสิบบ่
เพิ่นขายกิโลละ
เออกิโล
กิโลละ
กิโล
อืมดอกจูมนี่สองร้อยห้าสิบ
แม่นแต่ยามัน
ดอกบานแน่นี่ร้อยห้าสิบอืม
มนปลายุ่งกัด
โอ้ยผมไปหาแล้วสองมื้อ
บ่แต่ยุ่งกัดเพื่อสิได้
สองมือเพื่อสิได้บ่ได้ทำน้ำไปมื้อเช้านี่ก็
ไปหันแม่เอ้ย
บ่ต้องไปหมุน
บ่ได้พ่อดอกลูก
บ่ได้ละ
เอาอยู่นี่เลยมันจะง่ายเขาก็ได้มันได้ค่ะ
นี่สองคนนี่เขา
ผ่านดอนเห็ดขี่รถมาผ่านดอนเห็ดจะแม่นคนเอ้ยอยู่จักสิได้ผู้ละจักดอก
ขี่รถไปวังหันนั่นสองคนผัวเมียขี่ไปวังหันเขาไปหาไก่บ่ท่านโลเท่าไหร่คุณมันกิโลมันดอกจุ่มกิโลสองร้อยห้าสิบ
อืม
ระบาดนะเขา
เขาเจ้าเอามาแต่ฟังพุ่น
เอาขึ้นมาแต่เดือกๆหัน
พี่น้องมาแต่ไทยหน่อยเนาะพี่น้องบ้านตรงขามเฮามาแต่ไทยคนของลงที่มากระขามพี่เนาะบรรยากาศหน้าด่านพรมแดนไทยลาว บ้านปากแซงกำลังมาบรรยากาศแม่น้ำโขงตรงข้ามด่านปากแซงฝั่งตรงข้ามจะเป็นประเทศลาวบ้านปากสะพานพี่น้องฝั่งสายกำลังมาตลาดกัน